เริ่มต้นข่าวบันเทิงวันนี้ครับคุณผู้ชมยังคงเกาะติดเรื่องราวของเมียหลวงลวงสังหารภาค 2 ครับที่ธัญญ่าธัญญาเรศนะฮะออกมาเปิดอกอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้โล่งใจขึ้นมากครับหลังจากที่ควงสามีเปิดอกแบบหมดเปลือกถึงกรณีสัมพันธ์ร้าวเพราะนางเอกสารีลีรักครับ
หลังเป๊กสัณชัยสามีเสน่ห์แรงของธัญญาธัญเรศยืนยันด้วยศักดิ์ศรีลูกผู้ชายท่ามกลางกองทัพสื่อเมื่อวานนี้ ว่าไม่มีอะไรเกินเลยกับคู่ฉาวเจ้าเก่าพิงกี้สาวิกา และจะเลิกส่งข้อความหากันอีก เมียหลวงลวงสังหารก็เผยว่ารู้สึกดีขึ้นมากค่ะ
ก็โล่งใจอะค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นปัญหาคลุมเครือมาหลายวันนะคะ ที่พี่เป๊กพูดไปก็เคลียร์ก็ทำให้เราสบายใจขึ้นเยอะค่ะสามีเราขอโอกาส แล้วลูกเราก็โตขึ้นทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะค่อยๆมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ขณะที่คุณแม่ของพิงกี้เผยกับ NineEntertain ทางโทรศัพท์ว่าตนและลูกสาวได้ดูข่าวเป๊กธัญญาควงคู่แถลงข่าวแล้ว และไม่ติดใจอะไร เพราะตรงกับความเป็นจริง ซึ่งพิงกี้ก็เตรียมเปิดใจกับสื่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ